ช่วยเซ็ตผมให้พี่หน่อยไม่ได้เหรอ
เจ้าบ่าวของฉันหล่อที่สุดเลยล่ะค่ะ
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณอีกครั้งจังเลย
ตาบอดแล้วยังจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีกผมเบื่อ
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณนะครับ
ตื่นเต้นไหมคะที่รัก
ครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ
ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะดูแลคุณเอง
ครับ
โทษทีนะพี่อาร์ตผมมาสายเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งานนี้ไม่ได้เริ่มเลยนี่
ใช่เฮด แค่แกมานะ พี่ก็ดีใจแล้ว เฮด เฮด
ครับพี่ โห เป็นเจ้าบ่าวทั้งทีอ่ะพี่ก็ต้องแต่งตัวให้มันหล่อๆหน่อยดิ
แล้ว ชุดนี้อ่ะ ไม่หล่อเหรอ
ผมว่ามันยังขาดอะไรไปอย่าง งั้นผมไปเอาสูทให้พี่แล้วกัน
ฉันคิดถึงคุณจังเลยค่ะ
ไม่เอาหน้าที่รัก เดี๋ยวเสร็จงานแต่งของคุณ เราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้ว คุณอดทนรออีกหน่อยนะ
ค่ะ เพื่อคุณอะฉันรอได้อยู่แล้ว
พี่อาร์ต นี่พี่เป็นไร ร้องไห้ทำไม
ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่ดีใจอะ ว่าชีวิตนี้ของพี่ จะได้แต่งงานเหมือนกับคนอื่นเขา
โธ่พี่ ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร ไม่เอานะเป็นลูกผู้ชายอ่ะจะมาร้องไห้ให้แฟนตัวเองเห็นได้ไง วันนี้พี่ก็จะได้แต่งงานแล้วนี่ไม่ต้องคิดมาก มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดให้ เสร็จแล้วพี่
ขอบใจนะ เฮด เซ็ตผมให้พี่หน่อยได้ไหม พี่อยากจะเป็นเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดในงานวันนี้
ได้ดิพี่ นี่พี่อาร์ต พี่จะหาว่าผมพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ผมเข้าใจนะว่าพี่ตาบอดอะ แต่พี่จะมาพึ่งผมแบบนี้ไปตลอดไม่ได้หรอกนะพี่ อ่ะ พี่ลองเซตเองดูดิ เซตผมมันง่ายนะพี่
แต่ว่าเฮดแกเป็นน้องพี่นะ ช่วยเซ็ตผมให้พี่หน่อยไม่ได้เหรอ ถือว่าพี่ขอร้องก็ได้
โอเค งั้นผมเซตให้พี่ก็ได้ เรียบร้อยพี่
แล้ว แกว่าพี่ดูหล่อหรือยัง
ก็ต้องหล่อดิพี่ หล่อมากด้วย
แล้วคุณล่ะเนย คุณว่า ผมหล่อหรือยัง
หล่อค่ะ วันเนี้ยเจ้าบ่าวของฉันหล่อที่สุดเลยล่ะค่ะ
แล้วหัวเราะอะไรกันเหรอ
เปล่าพี่ ผมก็แค่จะบอกว่าวันเนี้ยพี่หล่อที่สุดในงานแล้วเชื่อผม <laughs> พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
อ๋อ พี่แค่จะลองจับดูนะ ว่าวันนี้ แกใส่ชุดอะไรมางานแต่งของพี่
ผมก็ต้องใส่ชุดหล่อๆเท่ๆมาอยู่แล้วดิพี่ พี่ก็รู้อยู่แล้วเนี่ย ว่าผมอ่ะไม่เคยปล่อยให้ตัวเองไม่หล่อหรอกใช่ไหม
ใช่ แกใส่ชุดอะไรก็ดูหล่อไปหมดแหละ แต่ดูเหมือนว่า ชุดของแกวันนี้ จะเป็นสีขาวดำนะ
นี่พี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ก็แค่จำได้ว่าแกเคยบอกพี่ว่าแกชอบสีขาวดำไม่ใช่เหรอ
อ๋อ จริงด้วย ผมว่าสีขาวดำมันเหมาะกับผมดีเนี่ย พี่ว่าไหมล่ะ
ใช่ ก็อย่างที่ฉันบอกไง แกใส่ชุดอะไรก็ดูหล่อไปหมดแหละ ยังไงก็ขอบใจมากนะ ที่แกมางานแต่งของพี่ในวันนี้ เฮด แกรู้อะไรไหม ว่าแกเป็นน้องที่พี่รัก แล้วก็ไว้ใจที่สุด
พี่ก็เป็นพี่ที่ผมรักมากที่สุดเหมือนกันแหละ
แหมแหมแหมพี่น้องสองคนเนี้ย รักกันจังเลยนะคะ ฉันเนี่ย โชคดีจังเลยนะคะ ที่แฟนของฉันเนี่ย มีน้องชายที่แสนดีขนาดเนี้ย แล้วตอนเนี้ย ก็ไม่มีใครหล่อ เท่าแฟนของฉันอีกแล้วล่ะค่ะ
แน่นอนสิครับ วันนี้พี่อาจหล่อมากจริงๆ
ขอบใจนะ พี่รู้ ว่าแก จะไม่โกหกพี่ ผมใส่ชุดแบบนี้แล้วคุณชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณอีกครั้งจังเลย
พอพอ นี่จะสวีทกันอีกนานไหมฮะ นี่มันก็ถึงเวลาสวมแหวนมั่นแล้วนะ เดี๋ยวก็ไม่ทันเลิกกันพอดี ไปรีบลงไปข้างล่างกันเถอะ ตาบอดแล้วยังจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีก ผมแล้วขี้เกียจจะมาคอยดูแลมันแล้วนะเนยผมเบื่อ เบื่อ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 
เฮดใจเย็นๆก่อนสิคะ อีกนิดเดียวอ่ะเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ คุณอดทนอีกนิดนะคะ
อืม งั้นก็รีบไปกันได้ละ
ค่ะ
โอ้ย อันนี้พี่
ขอบใจนะ เฮด แกเห็นแว่นตาพี่ไหม
นี่พี่ใส่แว่นด้วยเหรอ เป็นเจ้าบ่าวทั้งทีอ่ะพี่ไม่เห็นต้องใส่แว่นเลยนี่ เดี๋ยวจะไม่หล่อนะ
หมอบอกให้พี่ใส่แว่นไว้ตลอด ไม่อย่างนั้นตาพี่จะแพ้แสง แล้วก็ อาจจะไม่สามารถกลับมามองเห็นได้อีก หรือว่าแกไม่อยากให้พี่มองเห็น
เปล่าพี่ ผมก็แค่เห็นว่าตอนที่พี่ไม่ใส่แว่นอ่ะมันหล่อเท่กว่าตอนพี่ใส่แว่นไง
ก็ได้ พี่เชื่อแก
ไป รีบลงไปกันเถอะพี่ได้เวลาแล้ว
คุณไม่ให้ฉันสวมแหวนให้หรอคะ
นั่นดิพี่เดี๋ยวจะเสียเลิกเอานะ เอาเนยสวมเลย
ก่อนจะสวมแหวน ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
คุณจะพูดอะไรหรอคะ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณจะเปลี่ยนใจไม่แต่งงานกับฉันแล้วอะทำแบบนี้ฉันไม่ยอมนะคะ
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ คุณภรรยาที่น่ารักในอนาคตของผม แกกล้าเป็นชู้กับเมียฉันเหรอ
นี่ คุณมองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
นี่คงหมายถึง ผมมองเห็นเรื่องชั่วๆที่พวกคุณสองคนทำกับผมอะเหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะ จะได้หายโง่สักที ที่ผ่านมา ผมไม่เคยตาบอดเลยต่างหาก
ที่รักคะคุณฟังฉันก่อนนะ เรื่องทั้งหมดน้องชายคุณค่ะน้องชายคุณต่างหากล่ะที่เป็นคนวางแผนไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะคะ
น้องบ้านี่จะมาใส่ร้ายฉันนะ ผมเปล่านะพี่อาร์ตพี่กำลังเข้าใจผมผิดอยู่นะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะพี่เรื่องทั้งหมดเนี้ย มันเป็นแผนของเมียพี่ต่างหาก พี่ต้องเชื่อผมนะพี่ เมียพี่มันอยากได้สมบัติพี่จนตัวสั่น มันก็เลยสร้างเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมา ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะพี่ เนย บอกความจริงพี่อาร์ตไปดิ ว่าผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยอะ บอกไปดิเนย บอกดิ
น้องชายคุณต่างหากล่ะที่เป็นคนวางแผนทั้งหมดอ่ะคุณต้องเชื่อฉันนะ คุณต้องเชื่อฉันนะคะที่รัก
ผมไม่ได้โง่นะที่จะได้ดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกแกสองคน อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เอาไปจากบ้านฉันได้ละ ไป
ที่รักคุณฟังฉันก่อนนะคะ ฉันรักคุณจริงๆนะคะเชื่อฉันเถอะนะคะที่รัก
พ่อเธอเนยคุณไม่ได้รักผมจริงๆหรอก คุณรักเงินทองผมมากกว่า คงคิดว่าผมโง่มากสินะ ที่จะให้คุณหลอกเอาง่ายๆความลับอ่ะมันไม่มีในโลกหรอกนะ ทำอะไรเอาไว้ อย่าคิดว่าผมจะไม่รู้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มาค่ะ เรามาส่งแหวนมั่นกันต่อนะคะเราจะได้เป็นสามีภรรยากันไง
ไม่ใช่ ไอ้นี่ต่างหากสามีคุณ อ๋อลืมไป สินสอดเงินทองทั้งหมดเนี่ยของผมสร้อยเนี่ยก็ของผมแล้วแหวนเนี่ยก็ของผม ลาก่อนนะ เชิญพวกคุณสองคน ไปมีความสุขกันเลย ขอให้รักกันจนวันตายนะ แต่ก่อนจะไป คืนของของผมมาก่อน
แต่ที่รักคะ
คืนมา
โว้ย นี่มันอะไรวะเนี่ยโถ่เว้ย
ถามมาได้เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละไอ้เฮด
จะมาโทษผมคนเดียวได้ไงอ่ะถ้ามันเป็นเพราะคุณไม่ใช่เหรอที่เรื่องทั้งหมดมันถึงได้พังไม่เป็นท่าแบบเนี้ย
หรอแล้วใครล่ะมันเป็นคนเริ่มก่อนแล้วใครมันเป็นคนวางแผนบ้าๆนี้ขึ้นมาฉันถามหน่อยสิ
มันก็ช่วยกันคิดทั้งสองคนนั่นแหละ
แกพูดแบบนี้ได้ไงไอ้หน้าตัวเมีย
เลิกเถียงกันสักทีได้ไหม ออกจากบ้านจะไปได้ละ หรือต้องให้ฉันเรียกคนมาลากออกไป
ไปก็ได้เว้ย คิดว่าอยากอยู่มากไง